อ่ะทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนที่ผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดู มาเล่นแบบ MeepCity นะครับทุกคนใน part ที่2นั่นเองนะครับทุกคนโอเคเนาะซึ่งเขาเรียกเราตกแบบในเรื่องของการตกปลาไปแล้วไม่ได้พูดถึงเรื่องของการตกปลาเลยนะทุกคนโอเคเรามาตกปลากันเลยดีกว่านะทุกคนซึ่งมันเหลืออยู่บางอย่างใช่ปะล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเที่ยวเราเนี่ยจะทำการตกปลาก่อนละกันเดี๋ยว ตอนสุดท้ายเนี่ยเราค่อยไปตรงเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวค่อยไปตรง home เนาะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปอีก2ที่ที่เหลือ เดี๋ยวขอ spoil ไว้ก่อนแล้วกันนะ EP ที่3เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยเข้าที่ school กันทุกคน รับรองว่าสนุกแน่นอนโอเคมาครับทุกคนเรามากดคลาสก่อนเนาะ ในการตกปลา มาครับทุกคนเราไปทำการตกปลาก่อน รู้สึกเหมือนว่าจะได้เงิน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้สักบาท ไม่ <laughs> ได้เงินสักบาททุกคนแย่มากๆ โอเคครับทุกคนเราพาทุกคนเนี่ยไปดูตรงสถานที่ตรงนู้นเนาะก็คือนี่ไง Home Improvement นะทุกคน มันคือบ้านเหรอ รู้สึกว่ามันจะเป็นยังไงทุกคน อะไรเนี่ย พนักงานขายอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน คือเหมือนแบบว่า เราไม่ให้เราเนี่ยเลือกบ้านได้ด้วยเนาะ ก็ต้องใช้เงินซื้อเนาะเนี่ยเงิน M ตรงเนี้ย นั่นก็จะเป็นลักษณะบ้านต่างๆ wallpaper หรือว่า flooring เนี่ยบ้านเขาแบบมีเยอะมากๆนะทุกคน ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันทุกคน นี่ wallpaper wallpaper ราคาถูกเนาะทุกคนแล้วก็แบบแพงด้วย แพงสุดก็จะประมาณเนี่ย800จริงๆ800ก็ถือว่าเยอะนะทุกคน แต่ก็ซื้อทั้งหมดนี่ก็หลายพันหลายหมื่นอยู่นะ ต่อไปก็เป็น paint นะทุกคนแบบว่าแบบ คล้ายๆแบบที่ทาสีทุกคนป้ายทาสีแล้วกันเขาเรียกอย่างนี้ ก็ ไม่แพงมากนะทุกคนก็100บาทเอง ก็ได้อยู่ ต่อไปเป็น flooring ทุกคน ยังไงดีอะจะได้ไปยังไงดีมันเหมือนกระดาษมั้งที่แบบว่า เป็นคล้ายๆแผ่นอะที่แบบว่าไว้ตกแต่ง ภายในบ้านได้ประมาณนี้ทุกคนก็ ก็ดีเหมือนกันก็ถือว่าทำให้เราเนี่ยสวยเนาะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวพาดูอีกที่หนึ่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปตกปลาอีกสัก 2-3 รอบ โอเคมา สถานที่ต่อไปทุกคนก็คือสถานที่ อยู่ไหนวะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนเนี่ยมาดูตรงทอยเนาะทุกคนตรงทอยเนาะซึ่งตรงทอยเนี่ยเรายังไม่ได้มาดูกันเลยเนาะตรงทอยเนี่ยมันก็จะมี item ต่างๆนี่ทุกคนสกูตเตอร์ จักรยานหรือว่า อะไรนะสเก็ตบอร์ดนะทุกคน หรือแม้กระทั่งแบบว่าดินสอนะครับทุกคนดินสอแบบใหญ่มากๆนะทุกคน ราคา100 บาท อู้นี่ไงเงินมาเป็นร้อยเลยโคตรเยอะ โอเคครับทุกคนเรามาตกปลากันก่อนดีกว่าเนาะคลิปว่าจะได้ไม่สั้นเกินไปเลยประมาณนี้ ฉันขอตกปลาด้วยคนได้ไหมเอ๊ะฉันขอไม่ตกปลาดีกว่าฉันขอลงไปในน้ำดีกว่า เอ้าอะไรของคุณเนี่ย มันมี question mark นะคือว่าเขาจะสอนเราอะไรประมาณนี้ทุกคน การกดสอนอะไรประมาณนี้ ซะมากกว่า ทุกคนเช้าเหรอเนี่ย มาทุกคนเรากดเนาะ โอ้ย ตกปลาเป็นอะไรที่ช่างยากซะเหลือเกิน ทุกคนเรามาใส่สัตว์เลี้ยงของเราก่อนเนาะทุกคนเราไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงมาสักที ทุกคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็มาหาที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ค่อนข้างสวยใช้ได้ โอ้ย ไม่ได้ เอาง่ายคือเวลามาเล่นแบบนี้ทีไรเนี่ยส่วนมากคือจะไม่ค่อยมาตกปลาเท่าไหร่นะเอาง่ายคือแบบว่ามาเดินเล่นเฉยๆซะมากกว่า ฮึบฮึบไม่ได้เลยอะ ไม่รู้เหมือนกันทุกคนเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ทุกคน อันนี้ก็มาเป็นแก๊งเลยปะเนี่ย <laughs> มาเป็นแก๊งเลยปะเนี่ยแต่ดูคล้ายๆกันอยู่แล้วทุกคนนี่คล้ายๆกันเลยแหละทรงผมก็คล้ายๆเอาง่ายคือแบบคล้ายกันจริงๆอะเหมือนเป็นฝาแฝดกันประมาณเนี้ยซะมากกว่า ทุกคนแล้วก็ลืมไปอีกที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะมี เนี่ย เราสามารถที่จะแปลงร่างให้กลายเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วก็แปลงร่างเป็นร่างเด็กได้นะครับทุกคนนี่นะ อันนี้จะเป็นร่างเด็กเว้ยอันนี้จะเป็นร่างแบบร่างคนโต ซึ่งเราก็สามารถเป็นร่างเด็กได้นะครับทุกคน เนี่ย เนี่ย ตัวเราก็เล็กแค่เนี้ย ร่างเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับทุกคนก็ไม่ได้ตัวใหญ่หรอกแต่ว่ามันก็ใหญ่กว่าเด็ก ก็เยอะอยู่นะ ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนนี่แหละทุกคนก็ขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะ เขาจะมาตกปลาแต่ตกไม่ได้สักตัวเลย ง่ายเซ็ง เจอกัน EP 3ครับผมทุกคน